การ เชื่อในสิ่งที่เห็นมีความเสี่ยงขึ้นคำเตือน <laughs> ตอนต้นวิดีโอแม้กระทั่งการดูวิดีโอนี้ก็ตามอะไรเงี้ย เมื่อเรายอมรับอำนาจของสิ่งที่เราดูอยู่สิ่งที่เรารับรู้อยู่อะไรเงี้ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะออกตัวว่าเป็นอะไรก็ตามจะออกตัวว่าเป็นข่าวจะออกตัวว่าเป็นหนังสารคดีจะออกตัวว่าเป็นประวัติศาสตร์จะออกตัวว่าเป็นศาสนา มันมีความอันตรายถ้าเราเอาคำว่าความจริงไปเป็นยี่ห้อแปะอะไรสักอย่างแล้วเคลมนะฮะเพราะว่ามันคือการใช้อำนาจอย่างหนึ่งในแง่ว่ามึงต้องเชื่อสิ่งนี้สิแล้วมึงต้องทำตามข้อเรียกร้องหรือว่าสิ่งที่กูพยายามจะไกด์มึงให้ทำอะไรเงี้ยฮะ ไม่ใช่แค่ในมิติการทำหนังหรอกประวัติศาสตร์แบบไหนที่เราเรียนรู้มาสังคมแบบไหนเรื่องเล่าแบบไหนที่มันก่อหูเราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยจนโตแล้วเราเชื่อมันไหมหรือเราตั้งคำถามกับมันมิติศาสนาสังคม ชาติหรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะฮะสำหรับผม เอาคำว่าสารคดีออกไปเสรีภาพมันคือการพูดเราพูดสิ่งไหนไม่ได้เราวิพากษ์สิ่งไหนไม่ได้เราแลกเปลี่ยนสิ่งไหนไม่ได้อะไรเงี้ยหนังมันก็ย่อมทำสิ่งนั้นได้ยากขึ้นไปอีกเพราะกว่าจะทำหนังเรื่องนึงมัน <laughs> ผ่านโปรเซสเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วมีคนที่เกี่ยวข้องด้วยเยอะอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า สังคมที่มีวุฒิภาวะสังคมที่มัน เติบโตอย่างมั่นคงมันคือสังคมที่มันสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้แล้วทำให้คนในสังคมมันมีวุฒิภาวะในการคิดแล้วก็ เลือกเองว่าจะสิ่งไหนดีหรือไม่ดี ไก่ ณฐพล บุญประกอบครับตอนนี้ก็ทำ Production House ครับชื่อ Underdog Film คือคนทั่วไปจะรู้จักผมในฐานะคนทำสารคดีอะไรเงี้ยแล้วพอเราทำ House คือแม้ว่าชื่อมันจะเป็น Underdog แบบ ดี โอ ซี Documentary แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบจำกัดตัวเองว่าเฮ้ยเราจะไม่รับงานอื่นนอกจากสารคดีหรอกมันจะมีทั้งมิวสิกวิดีโอทั้งโฆษณาแต่ว่าหลายๆครั้งมันก็จะเกียร์ไปทางแบบ based on true story บ้างหรือว่าก็เป็นที่ตัวเราเองด้วยที่บางทีมันมีโจทย์ เอ็ม วี แต่เราก็คิดไปในทางสารคดี จริงๆถ้าไล่มาตั้งแต่เรียนจบมาก็เขียนบทภาพยนตร์ขนาดยาวก็มีซักซีดหวยขั้นเทพมีเมไหน ไฟแรงเฟอร์เป็นหนึ่งในทีมเขียนบทนะแล้วก็ส่วนใหญ่ทำพวกมิวสิกวิดีโอช่วงแรกๆเป็นแบบพวกเพลงประกอบหนังของ จี ที เอช และ จี ที เอช อะไรเงี้ย โฆษณาบ้างนิดหน่อยมีแอนิเมชันรู้สู้ฝัดนะฮะช่วงน้ำท่วม ถ้าสารคดีขนาดยาวก็มีสองสองหนึ่งห้าเชื่อบ้ากล้าเก้าแล้วก็มี Come and See เอหิปัสสิโกอันนี้เป็นงาน thesis ฮะที่ไปเรียนปริญญาโท ต้องยอมรับว่าแบบหนังสารคดีที่มาเผยแพร่ในไทยอ่ะเมื่อก่อนมันก็จำกัดมากสัตว์โลกบ้างหรือแบบเรื่องประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ให้ความสนใจมันขนาดนั้นเลยแต่ว่าถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นผมว่ามันมันเริ่มตอนมหาลัยผมไปออกค่ายอะไรเงี้ยคือคณะที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นคณะที่มันบันเทิงมากคือมันวันๆมันทำแต่กิจกรรมแล้วมันก็ทำหนังตลกสนุกสนานละครละครเวทีอะไรมันก็แบบเน้นไปทาง entertainment แต่ว่า พอไปออกค่ายอาสา มันเหมือนมันเราไปเห็นตัวเองชัดขึ้นแหละคือแน่นอนมันไปในโลกที่เราไม่คุ้นเคยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นมันเป็นชนบทโอ้มันมี detail มันมีมิติของชีวิตที่เราสัมผัสไม่ได้จากการอ่านหรือจากการ เรียนหนังสือเลยนะมันเป็นอีกโลกอีกใบหนึ่งเลยแล้วที่บอกว่าเห็นตัวเองชัดขึ้นเพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าอ๋อโอเคโอกาสที่เรามีมันคืออะไรแล้วต้นทุนที่เรามีมันสูงกว่าคนอื่นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสนใจอยากเข้าใจสังคมมากขึ้นมั้ง แต่ก็เราก็เรียนจบก็ทำงานสายบันเทิงมาตลอดแหละจนกระทั่งที่รู้สึก อีกจุดหนึ่งก็คือตอนที่เกิดน้ำท่วมครับคือมันมี พี่ๆในคณะและเพื่อนๆในรวมตัวกันทำแอนิเมชันรูสู้ฝัดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไปทำด้วยแล้วก็ตอนแรกก็แค่คาดหวังว่ามันคือการทำงานสื่อสารให้คนรอบตัวเราเข้าใจสถานการณ์น้ำท่วมแบบเข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผลตอบรับมันไปไกลมากก็คือมีคนแชร์แล้วมีถูกเป็นที่พูดถึงแล้วมันเราคิดว่ามันเกิดประโยชน์อะไรเงี้ยในวงในวงกว้างกว่าที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าอ๋อโอเค ไอ้เครื่องมือภาพยนตร์หรือว่าการเล่าเรื่องหรือจะเรียกมันแอนิเมชันหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถสร้าง Impact บางอย่าง ด้วยเนื้อหาที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นบันเทิงอย่างเดียวก็ได้นะมันมันเอามาใช้กับชุดข้อมูลอื่นหรือว่าสิ่งที่เราสนใจหรือเช่นเรื่องสังคมอะไรเงี้ยได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตัวเองตอนนั้นนะเริ่มสนใจมากขึ้นแล้ว หนังที่เราดูมันก็เริ่มแบบเริ่มสังเกตตัวเองว่าไอ้เหี้ยเวลาเราโพสต์ลง Facebook เราโพสต์ถึงสารคดีมันมีอะไรให้เราเขียนถึงมากกว่าอะไรเงี้ยเราตั้งคำถามกับเนื้อหาที่มันอยู่ในนั้นสโคปของความสนใจของคนทำหนังที่มีเราเริ่มอ่านบทสัมภาษณ์ของคนทำหนังสารคดีมากขึ้นว่าเอ๊ะไอ้ก่อนมันจะถึงไอ้ภาพสุดท้ายที่เราเห็นในจอเนี่ยมันไปเจออะไรมาบ้างวะแล้วมันเป็นเหมือนโลกลึกลับเหมือนกันนะเพราะว่า สารคดีในไทยมันมีน้อยมากแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า process ของการทำสิ่งนี้ให้มันออกมาเป็นผลลัพธ์แบบที่เราดูแล้วเราอินแบบของฝรั่งหรือของประเทศอื่นๆเนี่ยมันทำยังไงอะไรเงี้ยฮะก็เลยไปเรียน ไปเรียนต่อด้านนี้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่ไก่ไปออกค่ายอาสาไอ้สิ่งที่พี่ไก่เห็นมันคืออะไรที่มันเอฟเฟกต์กับเราอะ
คือค่ายอาสาเนี่ยมันมันชอบเป็นดราม่าอยู่ตั้งแต่ยุคไหนๆอยู่แล้วว่าแบบคือมันเคยเป็นอุดมคติในช่วงนึงว่านักศึกษาเนี่ยไปสร้างไปพัฒนาชุมชนไปให้การศึกษาไปอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่ผมไปมันก็ยังเป็นอุดมคตินั้นอยู่ก็คือเราเชื่อว่าเราไปทำอะไรสักอย่างให้กับเขาเราเป็นผู้ให้ที่อะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปจริงๆมันก็เกิดการถกเรื่องนี้กันมากมายแล้วก็ สุดท้ายเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย ไปเทปูนเหรอ หรือไปแบบสอนเลขสอนอังกฤษให้เด็กๆแบบสองวัน แล้วเขาจะ inspire ในการเรียนต่อหรืออะไร คือเราเห็นว่าตัวเองเป็นแค่แบบฝุ่นผงในการแก้ปัญหาสิ่งที่มันทำอะไรไม่ได้ยั่งยืนหรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณค่าที่มันเกิดขึ้นของการไปค่ายจริงๆเรารู้สึกมันกลับมาที่ตัวเองว่าอ๋อมันทำให้เราเข้าใจสิ่งนี้มันทำให้เราเห็น แล้วจากจุดที่เราอยู่ในสังคมอ่ะเราทำอะไรได้บ้างวะ มันกำลังกลับมาเปลี่ยนข้างในตัวเราว่าอ๋อโอเค ถ้าเราทำหนังสักเรื่องความสนใจแล้วมันอยู่ตรงไหน หรือเราจะสอดแทรกอะไรบางอย่างให้กับชิ้นงานที่เราทำหรือเราจะแคร์คนอื่นมากขึ้นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเปิดโลกเรามากกว่าการที่เราไปเปลี่ยนแปลงเขาในเชิงคุณภาพชีวิตหรือก็ตามที่เราตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ย
อะไรทำให้ตัดสินใจไปเรียนด้านสารคดีที่นิวยอร์ก
จุดเริ่มต้นที่คิดว่าจะไปเรียนเนี่ยคือคิดว่าอยากไปเรียนอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะเรียนอะไรตอนนั้นแบบเรียนถ่ายหนังที่ไม่ว่าเรียนกำกับหรือแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะ work กับวะยังรู้สึกมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีหนังสือเล่มนึงออกมา ชื่อ New York First Time เขียนโดยไอ้เบนซ์ธนชาติเนี่ยซึ่งไอ้เบนซ์เนี่ยเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ประถมเราก็อ่านหนังสือมันแล้วก็แบบโอ้ย แม่งไปเห็นโลกกว้างโอ้โหมันเป็นคนเก่งมากเลยว่ะแล้วผมก็เป็นคนแบบขี้อิจฉาคนอื่นแหละผมรู้สึกว่าโหนี่กูทำอะไรอยู่เนี่ยกูอยากจะดิ้นรนทำอะไรสักอย่างให้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยหรือเวลาเราเห็นงานดีๆของคนอื่นออกมาของเพื่อนรุ่นเดียวกันหรืออะไรเงี้ยรู้สึกแบบโอ้ย เชี่ยเลยกูกดดันกู fail ตัวเองมากเลยว่ะ ก็คุยกับไอ้เบนซ์อะไรเงี้ยแหละไอ้เบนซ์ก็แบบบอกว่าเอ้ยมึงมันมีสาขา doc เปิดอยู่นะโรงเรียนที่กูไปเรียนเลยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจไปที่นี่ มหาลัย School of Visual Art ครับสาขา Doc and Social Documentary คือที่ที่เราเรียนหรือคนที่เราไปเจอเนี่ยมันก็จะมีแบบ thesis advisor ผมแม่งเป็นแบบคนทำสารคดีแบบที่ได้รางวัลออสการ์คือแม่งแบบมีชื่อเสียงมากที่อะไรเงี้ยหรือก็มีแบบอาจารย์คนอื่นที่แบบโอ้โหทำผลงานนี่นั่นแล้วมันทำให้ผมค้นพบว่าคนไทยอะไม่ได้ไม่ได้ห่วยกว่าฝรั่งเว้ยแต่ว่าความต่างมันคือต้นทุนทางวัฒนธรรมต้นทุนทางเงินแน่นอนอยู่แล้วต้นทุนทางวัฒนธรรมแม่งมหาศาลเพราะว่าเครื่องมือหนึ่งที่จำกัดเราไว้มากที่สุดคือภาษา คือแน่นอนเรียนภาษาอังกฤษมันเป็นประตูไปสู่องค์ความรู้มหาศาลอยู่แล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษมันมีคนที่มาช่วยต่อเติมองค์ความรู้อยู่ทั่วโลกอ่ะเราคิดดูว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักมันโตมากับสิ่งนี้ตั้งแต่เกิดอ่ะ หรือจะไป detail กว่านั้นก็คือแบบอย่างเราทำหนังอย่างเงี้ยเราทำหนังอิสระในกรุงเทพเขตบางนาอย่างเงี้ยกว่าหนังเรื่องนี้แม่งจะเดินทางไปถึงแบบนิวยอร์กไทม์ได้อะแม่งต้องใช้เวลาขนาดไหนหรือว่ามันต้องใช้ connection ขนาดไหนมันต้องใช้ความเข้าใจขนาดไหนกว่านักข่าวนิวยอร์กไทม์จะเข้าใจสิ่งนี้วะในขณะที่เพื่อนกูอยู่นิวยอร์กแมนฮัตตันบรุกลินอะไรก็ได้แม่งทำหนังปุ๊บแม่งฉายในเทศกาลเล็กๆแห่งหนึ่งในบรุกลินนักข่าวนิวยอร์กไทม์มาดูปึ้งแม่งขึ้นคือมัน gap มันมหาศาลมากนะฮะ ที่บอกว่าแบบคนไทยมันไม่ได้เห่ยกว่าหรืออะไรกว่าหรอกคือไหวพริบ artistic หรือ taste หรืออะไรเงี้ยคือคนไทยก็ทำได้มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะด้อยกว่าแบบตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วคอนเทนต์ในบ้านเราต่างๆมันมีคนทำน้อยมากอะมันมันเป็นแทบจะ blue ocean เลยถ้าพูดแค่ใน field ผมมันคือแบบสารคดีขนาดยาวแม่งมึงทำเรื่องอะไรก็ได้อะตอนนี้เพราะว่าไม่ไม่มีใครทำหรอกหรือมีมันก็ไม่ใช่ format ที่เราทำอะไรเงี้ยมันจะมีรายการมันจะมีข่าวมันจะมีอะไรก็ตามแต่ว่าการที่เราเรียบเรียงมันออกมาเป็นภาพยนตร์ มันไม่มีอ่ะอย่างเช่น Come and See ผมทำเรื่องธรรมกายอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครทำทั้งนั้นที่จริงๆถ้ามันเป็นเมืองนอกมันก็น่าจะมีคนแบบตึ้งตึ้งตึ้งลุมลุมทำแล้วอะไรเงี้ยฮะ
มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไหมก่อนไปกับหลังจาก
ก่อนไปคิดว่าโรงเรียนน่าจะต้องให้อะไรเราทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ไปแล้วค้นพบว่าไม่ <laughs> แต่ในขณะเดียวกันมันก็มี วิชาที่ที่มีประโยชน์สำหรับผมคือแบบมันมีการเชิญคนทำหนังมาทุกอาทิตย์เนี่ยฉายหนังแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเจอความชิบหายอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยกว่าจะเป็นหนังเรื่องนี้ซึ่งอันนี้มีประโยชน์สุดแล้วสำหรับผมเพราะว่าตอนแรกก็ตั้งคำถามไว้ว่าแบบเฮ้ยการไปเรียน doc แล้วมึงให้กูทำโปรเจกต์เลยแล้วก็มันแทบไม่มีวิชาทฤษฎีไม่มีอะไรให้เราเรียนเลย แล้วมาจุดหนึ่งก็เลยเข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันสอนกันไม่ได้ขนาดนั้นว่ะมันสอนได้แค่ตัวอย่าง ว่าแบบ กูชิบหายอะไรมาบ้าง แล้วถ้ามึงเจอสิ่งนี้มึงจะแก้ปัญหายังไงมันก็เลยเป็นการเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นทั้งของเพื่อนในชั้นเดียวกันแล้วก็ของรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ของคนทำหนังคนอื่นที่เขาเชิญมาอะไรเงี้ยฮะ
ตอนพี่ไก่สารคดีมันคืออะไร
นี่จริงๆเดี๋ยวจะทำวิดีโอเล่าเรื่องนี้นะ <laughs> แม่งแบบว่าพูดสิ่งนี้บ่อยมากแล้วก็คือเราจะชอบมองว่าสารคดีเท่ากับความจริงอะแต่ไอ สารคดีเท่ากับความจริงอะไอ้ไอ้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยจริงๆมันลดทอนความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างสองคำนี้ไปเยอะอะไรเงี้ยฮะการจะทำสารคดีสักเรื่องนึงอะอาศัยการเลือกมาอย่างมหาศาลนะฮะเลือก subject เลือกคนเลือกกล้องเลือกมุมเลือกแสงเลือกเพลงเลือก cutting เลือก dialogue วิดีโอนี้ก็ผ่านการเลือกมามากมายอะไรเงี้ยเรื่องเล่ามันก็ถูก shape ขึ้นนะฮะและไอ้การ shape นั้นน่ะเรายังจะพูดได้ไหมว่ามันคือความจริงสำหรับทุกคนหรือสำหรับใครก็ตามคือถ้าเปรียบเทียบง่ายสุดมันก็คือแบบเหมือนคนทำหนังคือทนายความอะการสู้คดีในชั้นศาลน่ะทนายแน่นอนต้องเอาหลักฐานมางัดกันแล้วก็มี narrative หรือมีเรื่องเล่าของตัวเองเพื่อ convince ผู้พิพากษาหรือคณะลูกขุนอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าทนายโกหกไหมหรือทนายพูดความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อึกอักนะก็พูดจริงแหละแต่มันปิดอันนู้นมันข้ามอันนี้มันเว้นอันนั้นว่ะเพื่อที่จะ carry message นี้เหมือนกันเลยฮะสารคดีเท่ากับ เท่ากับสิ่งเนี้ยเท่ากับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ใช้หลักฐานปะติดปะต่อเชื่อมโยงแล้วก็อ่ามึงนี่คือสารคดีผมคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยพูดไม่ได้ว่าสารคดีเท่ากับความจริงมันมีความซับซ้อนในความสัมพันธ์นี้มากผมว่ามันเหมือนกันหมดแหละมันไม่ใช่แค่สารคดีนะสารคดีมันเป็นแค่ยี่ห้อแหละข่าวก็เหมือนกันแหละวิดีโอนี้ก็เหมือนกันข้อเขียนบทความทุกอย่างเลยฮะมันมีความอันตรายถ้าเราเอาคำว่าความจริงไปเป็นยี่ห้อแปะอะไรสักอย่างแล้วเคลมมันนะฮะเพราะว่ามันคือการใช้อำนาจอย่างหนึ่งในแง่ว่ามึงต้องเชื่อสิ่งนี้สิแล้วมึงต้องทำตามข้อเรียกร้องหรือว่า สิ่งที่กูพยายามจะไกด์มึงให้ทำอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนพวกต่อต้านความจริง <laughs> คือการเข้าใจสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราต่อต้านมัน แต่ว่าทำให้เราติดเบรกมันมั้งแบบอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถลำไปนะมึงดู doc ทุกเรื่องไม่ได้มึงเชื่อทุกเรื่องอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบกูปฏิเสธทุกเรื่องกูไม่ดู doc อีกต่อไปอะไรเงี้ย เออพอเราเข้าใจมันมากขึ้นเราเราเห็นว่าตัวเราถูก shape ด้วยเรื่องเล่าแบบไหน ไม่ใช่แค่ในมิติการทำหนังหรอกในแง่ที่เราเติบโตมาในชีวิตเราเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบประวัติศาสตร์แบบไหนที่เราเรียนรู้มาเออสังคมแบบไหนเรื่องเล่าแบบไหนที่มันก่อหูเราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยจนโต แล้วเราเชื่อมันไหมหรือเราตั้งคำถามกับมันมิติศาสนาสังคมชาติหรืออะไรก็ตามมันมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะฮะสำหรับผม การ เชื่อในสิ่งที่เห็นมีความเสี่ยง คือมันเสี่ยงหมดแหละฮะ เสี่ยงที่จะโดนหลอก เสี่ยงที่จะเข้าใจผิด เสี่ยงที่จะคลาดเคลื่อน เมื่อเรายอมรับอำนาจของสิ่งที่เราดูอยู่ สิ่งที่เรารับรู้อยู่อะไรเงี้ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จะออกตัวว่าเป็นข่าว จะออกตัวว่าเป็นหนังสารคดี จะออกตัวว่าเป็นประวัติศาสตร์ จะออกตัวว่าเป็นศาสนา จะออกตัวว่าเป็นคำสารภาพบาป <laughs> ไม่ได้บอกให้ปฏิเสธนะฮะ แต่แค่ต้อง ติดเบรก คนทำสารคดีมันมีข้อดีอยู่บ้าง เพราะว่าเวลาเราทำงานประเภทนี้มันทำให้เราได้ไป เสือก ชีวิตคนอื่นนะฮะ เหมือนที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมต้องมานั่งเล่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต่อหน้ากล้อง มันเป็นใบเบิกทางให้เราไปแบบ ถามคำถาม ไปอยู่ในที่ที่แบบ ปกติมึงไม่เดินไปอยู่ไม่ได้ ไปเจอเอ่ออีเวนต์บางอย่าง ไปเจอกิจกรรม ไปเข้าใจชีวิต ไปรู้จักคน ซึ่งผมว่ามันเป็น ตั๋วทองคำของคนทำสารคดีเลยที่อาชีพอื่นมันทำสิ่งนี้ไม่ได้ออกตัวแรงไว้ก่อนแล้วกันเขาอาจจะมีแหละสักอาชีพหนึ่งสายสืบอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าแบบการไปนั่งอยู่เฉยๆในบ้านคนอื่นแบบห้าหกชั่วโมงฟังเขาคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หรือแบบ เออไปตามชีวิตคนอื่น สี่ห้าเดือนปีหนึ่ง สองสามปีอะไรเงี้ยแล้วแต่มันก็แบบบางคนอาจจะมองว่าไร้สาระก็ได้นะบางคนก็อาจจะมองมึงมึงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหมแต่ว่าผมว่าประสบการณ์เหล่านี้ในฐานะคนที่เกิดมาสักชีวิตหนึ่งมันได้ไปเจอชีวิตอื่นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทดแทนไม่ได้อะมีเงินเยอะแยะแต่ก็อาจจะทำสิ่งนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
ผมเคยเข้าใจว่าสารคดีคือการแบบไป explore ไปสำรวจ อะไรบางอย่างแล้วก็เล่ามันออกมาแต่ที่จริงเรามีความเชื่อหรือมีความหรือมีธงบางอย่างหรือมีความ bias บางอย่างในตัวเราอยู่แล้ว
มันปฏิเสธไม่ได้เราไม่ได้เป็นผู้พิพากษา <laughs> คือสิ่งนั้นมันต้องใช้กับผู้พิพากษาเราเป็นคนเล่าเรื่องอะเราสนใจสิ่งนี้เราอยากทำสิ่งนี้หรือมีคนจ้างเราให้ทำสิ่งนี้เราก็ทำมันด้วยรสนิยมแบบของเราด้วยวิธีการแบบของเราอะไรเงี้ยผมว่าคำว่า bias หรือไม่ bias จริงๆมันอาจจะเป็น คำว่าจริงใจอาจจะชัดกว่า คือการทำหนังสารคดีมันไม่ใช่การแบบกูไปอย่างพระอรหันต์อะปราศจากซึ่งกิเลสใดๆก็ตาม ทุกอย่างปฏิเสธไม่ได้เราเติบเราเติบโตมากับแพคเกจจิ้งของรสนิยมของความทรงจำของความเชื่อแบบที่หล่อหลอมมาเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นเราทำได้ดีที่สุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก็คือใช้ สิ่งที่เรามีในการเล่าเรื่องเรื่องนั้นออกมาอะไรเงี้ยแน่นอนมันจะต้องพิจารณาให้ถ้วนถี่ว่าเฮ้ยเรื่องเล่าที่เราเล่าเนี่ยมันมีซอยไหนบ้างที่เราต้องเลี้ยวเข้าไปดูและสำรวจแล้วก็พูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยเรา สำรวจสิ่งนี้ และเล่ามันด้วยความจริงใจที่สุดแล้วด้วยความเชื่อที่เราคิดว่ามัน work ที่สุดแล้วสำหรับหนังอะไรเงี้ยอย่างจริงๆตอนทำหนัง Come and See ที่เกี่ยวกับธรรมกายเนี่ยมันก็เดินอยู่บนเส้นนี้แบบมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเราเข้าไปด้วยความรู้สึก bias กับวัดนี้อยู่แล้วเพราะมันโดนแบบ ล้อมาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรเงี้ยเราเข้าไปเราก็สำรวจทั้งฝั่งที่อินกับวัดมากๆกับฝั่งที่แบบ bias กับวัดมากๆแล้วในขณะเดียวกันเราก็ ถ่ายทอดมุมมองของบุคคลที่สามก็คือแบบ นักวิชาการหรือคนที่เขามองปรากฏการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองที่มีกับ subject นี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลายเป็นคนธรรมกายนะแต่ว่าเราเข้าใจว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอ่ะมันอยู่บนเกมแบบไหนอ่ะ แล้วศาสนามันมีความหมายแบบไหนกับตัวเราซึ่งมันเลยพ้นไปจากวัดใดวัดหนึ่งมากๆอะไรเงี้ยฮะ หรือมันไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นกว่านั้นก็คือแบบรัฐ handle ความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายยังไงในประเทศไทยอะไรเงี้ยเราว่ามันเป็นคำถามที่สำคัญกว่าแค่แบบเราจะเชียร์วัดนี้หรือไม่เชียร์ทำไมเราต้องเกลียดหรือไม่ต้องเกลียดมันมันใหญ่กว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยฮะแล้วผมรู้สึกว่าเออ สิ่งนี้มันเกิดมาจาก ที่เรา จริงใจกับคำถามที่เรามีมั้งแล้วเราแบบเข้าไปด้วย ด้วยคำถามที่ที่เรากล้าที่จะถามแล้วกล้าที่จะได้รับคำตอบแล้วก็เอาสิ่งนี้มาเรียบเรียงอย่างจริงใจที่สุดอะไรเงี้ย
ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยยังมีการปิดกั้นบางอย่างหรือไม่สามารถพูดได้ตรงๆอะไรเงี้ย ในฐานะคนทำสารคดีหรือนักเล่าเรื่องพี่พี่ไก่มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ก็เป็นความท้าทาย มันเหมือนมีลำธารแล้วเราเอาการเซ็นเซอร์คือการเอาหินไปขวางยังไงน้ำมันก็ลอดได้อยู่ดีอะไรเงี้ย คือไม่ว่าคุณจะปิดแบบ แค่ไหนก็ตามศิลปะมันมีทางไปของมันอะไรเงี้ยฮะ จริงๆมันก็เป็นความท้าทายในแง่ของคนทำหนังนะว่าแบบแล้วเราจะเลี้ยวรถหรือถ่ายทอดสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรามีความคิดเห็นเนี่ยยังไงให้ยังเดินทางไปถึงคนดูได้แต่ถ้าตอบอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนมันก็ต้องแบบมีความอึดอัดมีความอะไรอย่างงี้แบบทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเอาคำว่าสารคดีออกไปเสรีภาพมันคือการพูดใช่ไหมเราพูดสิ่งไหนไม่ได้เราวิพากษ์สิ่งไหนไม่ได้เราแลกเปลี่ยนสิ่งไหนไม่ได้อะไรเงี้ยหนังมันก็ย่อมทำสิ่งนั้นได้ยากขึ้นไปอีกเพราะกว่าจะทำหนังเรื่องนึงมัน <laughs> ผ่าน process เยอะมากอะไรเงี้ยฮะแล้วมีคนที่เกี่ยวข้องด้วยเยอะอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า สังคมที่มีวุฒิภาวะสังคมที่มัน เติบโตอย่างมั่นคงมันคือสังคมที่มันสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว แล้วทำให้คนในสังคมมันมีวุฒิภาวะในการคิดแล้วก็ เลือกเองว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีเพียงเราต้อง support การแลกเปลี่ยนให้มันยุติธรรม
สารคดีบางเรื่องที่ที่เราได้ดูอะมันมันมีเรื่องความรุนแรงบางอย่างหรือเปิดเผยความจริงบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะแลกมาด้วยอิสรภาพบางอย่างของคนทำทำหนังด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเคยมีความกลัวบ้างไหม ว่าแบบมันจะถลำก้าวเข้าไปในอะไรบางอย่าง
มันเป็นมันเป็นมันเป็นคำถามพยายามคิดอยู่ว่าทำไมถึงตอบยาก อาจจะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าความจริงนั้นคืออะไรมั้ง ถ้ามันมีตัวอย่าง มันอาจจะตอบได้ได้ง่ายขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าผมชื่นชมคนที่เสียสละในการทำสิ่งนั้นอย่างอย่างเมืองจีนที่บอกอย่างแบบนันฟูหวังที่ทำ Hooligan Sparrow แล้วแบบเขาโดนแบ็คลิสต์ที่จีนอย่างเงี้ยคือแน่นอนมันเป็นความเสียสละเขามองเห็น อะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเองแล้วเขากล้าที่จะแบบเผชิญหน้ากับมันอะไรเงี้ย ผมอาจจะแบบ ตอบไม่ได้ว่า จะยอมแลกหรือไม่แลกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นคืออะไรณตอนนี้มันก็เลยอาจจะตอบว่ากูไม่รู้จะแลกไปทำไมเพราะว่ากูไม่รู้จะแลกกับอะไร <laughs> เออมากมากกว่ามากกว่าแต่ผมมาเชื่อว่าแบบจริงๆมันมันไม่จำเป็นต้อง ยิ่งโดยยุคนี้แล้วเทคโนโลยีแบบนี้แล้วแบบชุดข้อมูลชุดหนึ่งมันมันมันอาจจะไม่จำเป็นต้องถูก deliver ด้วยหนังสารคดีก็ได้มันอาจจะเป็นวิธีอื่นซึ่งมีอยู่มากมายร้อยแปดอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะจะจะมีความอีกความเชื่อหนึ่งก็คือแบบไม่ว่า อุดมการณ์สูงส่งขนาดไหนไม่ควรจะแลกมาด้วยความตายอ่ะ มันไม่มีอะไรทดแทนชีวิตชีวิตหนึ่งได้อะไรเงี้ยฮะแต่แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบไปดูถูกคนที่เขาทำคือเรายกย่องนะว่าเฮ้ยถ้าคุณเชื่อและทำสิ่งนั้นแล้วยอมที่จะสละชีวิต ไม่ว่าในกรณีไหนหรือวิธีการไหนก็ตามเราก็รู้สึกว่าโหเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมากว่ะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมเองผมจะ ไม่เอาชีวิตเขาแลกนะชีวิตมันมีอะไรมากมาย กว่านั้นนะฮะ
การเป็นคนทำสารคดีมันมีความ เจ็บปวดมีความทรมานอะไรบ้างไหม
อ๋อมีอยู่แล้วมัน เป็นเรื่องปกติเนอะ คือมันมี concern เยอะฮะผมว่าคนทำ doc คนทำ fiction มันมันก็เป็นความเสี่ยงแบบนึงนะในแง่แบบโอ้แบกต้นทุนแต่สารคดีมันคือ ไอ้ bubble ที่ fiction มีใหญ่ๆเนี่ยเรามีแค่ตัวเรากับ subject แล้วมันก็คือโลกที่เราดีลอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ sensitive ในหลายประเด็นแหละ อย่างเช่นถ้าเริ่มจากประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบ subject กับคนทำหนังมันก็แน่นอนอยู่แล้วเราทำหนังแบบใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีเราพัฒนาความสัมพันธ์เราช่วยเหลือกันเขาลำบากเขาเครียดเขาไม่โอเคกับสิ่งที่เราถ่ายหรือทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องบริหารจัดการสิ่งนี้แล้วนอกเหนือไปจากความสัมพันธ์ระหว่าง subject กับคนทำหนังมันก็จะแบบเป็นเรื่องผลลัพธ์ของหนังที่ออกมาอะไรเงี้ยฮะเมื่อเราฉายไปแล้ว feedback ที่มามันไม่ได้มีแค่ต่อกับตัวหนังอะสารคดีมันคือ feedback มันมีต่อตัว subject ไม่ว่าคุณทำเรื่องอะไรก็ตามไม่เหมือนกับ fiction ที่แบบว่า fiction เรื่องนี้ดีหรือไม่ดีมันวิจารณ์อยู่บนตัวหนัง อันนี้มันคือวิจารณ์ไปที่ตัวคน เพราะฉะนั้นนั่นนั่นก็คือความเสี่ยง ที่ต้องยอมรับให้ได้เวลาเราเราจะทำหนังสักเรื่องนึงออกมาอย่างเอกทำคลิปนี้แล้วแบบคนด่าผมชิบหายอะไรเงี้ยมันไม่ด่าคลิปเอกมันด่าผม <laughs> เรียกว่าคือมันมันเป็นแค่ประตูมาสู่ subject แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
พี่ไก่มีวิธีการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นยังไงหมายถึงจุดที่ได้ภาพหรือได้คอนเทนต์อะไรบางอย่าง
จริงๆตัวอย่างที่ดีมากคือเอ็มยศนะครับตากล้องที่ผมทำงานด้วยตลอดก็เป็นเจ้าของด็อกนี่แหละมันเป็นคนหน้าด้านมากอะฮะ <laughs> อันนี้พูดแบบถ้าจะหาคุณสมบัติสักอันหนึ่งที่ทำไงให้ได้ภาพผมว่ามีอยู่สองอัน หนึ่งก็คือ มันต้องรู้สึกเป็นมิตร สองคือต้องหน้าด้าน รู้สึกเป็นมิตรก็คือแบบเราไม่ได้แบบเปิดประตูไปแบบตึ้งถ่ายอยู่นะครับตึ้งตึ้งไม่คุยไม่หาอะไรเลยถ่ายไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ภาพให้เยอะที่สุดจริงๆอันนั้นไม่ work มันมันต้องแสดงความจริงใจเป็นมิตรไปเจอ subject ครั้งแรกแม่งไม่ควรเอากล้องไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ย พูดคุยให้เขารู้ว่าเออโอเคเราต้องเราสนใจเขาจริงๆเราไม่ได้มาหาประโยชน์จากเขาการเอากล้องไปมันคือการไปหาประโยชน์จากเขาอะสำหรับผมนะคุยผูมิตรแลกเปลี่ยนอะไรก็ตาม กับต้องหน้าด้านก็คือ แน่นอนการเอากล้องถ่ายคนอื่นตลอดนานๆเนี่ยเขาอึดอัดอยู่แล้วแหละแต่มันก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆ <laughs> จนเขารู้สึกชินชาหรือเขารู้สึกว่าอ่ะช่างหัวแม่งอะไรเงี้ยมันต้องข้ามเส้นนั้นไปให้ได้อะมันก็จะได้อะไรบางอย่างที่ พอเขาลดคนมันลดการ์ดลงอ่ะมันจะเปิดเผย ตัวตนเขาอะไรเงี้ยฮะ
ความยากที่สุดของการทำงานตรงนี้มันคืออะไรพี่ไก่
การไม่รู้มันจะไปสิ้นสุดตรงไหน <laughs> นี่คือความโหดร้ายหนึ่งของการทำ doc ก็คือเมื่อเราเปิดกล้องแล้วไม่รู้ว่ามันจะต้องจบตรงไหนอะแน่นอนมันมี doc หลายแบบแหละคือเขาบอกว่า doc ที่ทำง่ายที่สุดคือ doc ที่เป็นการแข่งขันเพราะเรารู้แน่นอนว่ามันจะจบตรงไหน doc แบบพี่ตูนตอนแรกคิดว่าง่ายเพราะว่ามันเป็นการวิ่งจากจุด A ไปจุด B ความยากคือจะทำไงให้ระหว่างทางมันจากจุด A ไปจุด B มันน่าสนใจอันนี้คือความยากอีกแบบนึงในขณะที่มี doc อีกสองเรื่องที่ผมทำอยู่ซึ่งแม่งไม่รู้ว่าจุดจบคืออะไร ผมว่าความยากของสารคดีเอาจริงๆเลยคือนอกจากการออกไปถ่ายอีกอันนึงก็คือการเรียบเรียงเนี่ยนะฮะเป็นงานที่แบบ เหนื่อยเหี้ยๆคือมันแบบ footage แบบกี่ร้อยชั่วโมงแล้วมันเป็นอะไรก็ได้อะมันเหมือนเราไปถ่ายแล้วมีเลถ่ายได้ชิ้นส่วนเลโก้มาร้อยชุดพันชุดอย่างเงี้ยแล้วมันจะต่อมาเป็นรูปอะไรมันต่อเป็นรูปอะไรก็ได้อะอยู่ที่ editor เป็นคนทำอะกับผู้กำกับคุยกันอะไรเงี้ยการตัดต่อคือการเขียนบทอะ อย่างเช่นคลิปนี้เอกอาจจะสลับให้ผมพูดอันนี้ก่อนอันนี้หลังนู่นนี่นั่นนะมันก็คือการเขียนให้ผมพูดอะไรอะ ผมอาจจะดูเป็นคนอีกแบบหนึ่งก็ได้ถ้าตัดเอกตัดอีกแบบหรือวางสกอร์อีกแบบหนึ่งความเปิดกว้างหรือหรือไร้รูปแบบนี้แหละมันคือความยากที่คนทำหนังจะทำยังไงให้มัน work ที่สุด
ไอ้ความสำเร็จของคนที่ทำงานตรงนี้มันคืออะไรพี่ไก่
ก็ได้เล่าสิ่งที่อยากเล่ามั้งครับก็ทำหนังที่อยากทำ เออแล้วหนังมันก็ไปถึงคนดูได้ไม่ว่า feedback เขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่แค่มันไปถึงคนดู <laughs> ก็ถือว่าแค่นั้นก็พอแล้วคนดูจะชอบไม่ชอบคนดูจะ take หรือไม่ take เราควบคุมมันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเราทำหน้าที่ของเราเราได้ประสบการณ์ที่ดีในการทำไม่ว่ามันจะเจ็บปวดหรือแบบมันจะตื่นเต้นหรือมันจะ <laughs> ชิบหายอะไรก็ตามอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่เรา มีได้แค่คนเดียวอะ มีได้แค่เฉพาะคนทำหนังเรื่องนั้นจะได้รับอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายหนังออกมาเป็นแบบไหนแล้วคนดูจะได้รับมันแบบไหนก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่แน่นอนก็ต้องมีตังค์ด้วยนะ หมายถึงว่าก็ต้องหาทุนมาทำนะครับยากตรงนี้อีกอย่างนึงหาตังค์ ยากมาก เออไม่ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าความเข้าใจที่คนดูคนไทย มีต่อสารคดีนี่มันแบบนี่คือสงครามในชีวิตที่ผมต้องทำอะไรเงี้ยเราต้องแก้ความเข้าใจที่คนมีต่อคำว่าสารคดีให้ได้อะไรเงี้ยว่าแบบมันไม่ได้เป็นแค่แบบหนังให้ความรู้ประวัติศาสตร์หรือแบบวิทยาศาสตร์อย่างเดียวแบบมีลุงมานั่งพากย์หรืออะไรเงี้ย เราต้องล้างภาพจำนั้นให้ คนไทยให้ได้อะไรเงี้ยเพราะมันมีด็อกอีกหลากหลายแบบมากแม่งตลกปัญญาอ่อนสนุก เราอยากจะใช้งานที่เราทำนี่แหละเป็นตัวอย่างให้คนดูเห็นว่าแบบเออมันมีแบบนี้ด้วยว่ะมันทำแบบนี้ก็ได้นะเงี้ยซึ่งนั่นคือสิ่งที่ออฟฟิศเรากำลังทำอยู่
พี่ไก่เชื่อว่าสารคดีมันมีพลังพอในการเปลี่ยนแปลงคนหรือสังคมหรือบางอย่างไหมครับ
ผมชอบก๊อปคนอื่นผมก๊อปคำพูดคนอื่นมาแล้วกันสารคดีที่ดีน่าจะไม่ได้เป็นการให้คำตอบคนอื่นนะแต่เป็นการช่วยให้คนอื่นตั้งคำถามที่ดีมั้ง มึงต้องถามสิ่งนี้ว่ะมึงต้องสงสัยสิ่งนี้หรือมึงต้อง challenge สิ่งนี้ในในประเด็นเหล่านี้อะไรเงี้ยฮะหวังว่ามันจะช่วยตั้งคำถามให้กับคนดูไปคิดต่อได้หรือไปตั้งคำถามต่อได้ในมิติอื่นๆอะไรเงี้ยฮะ คือตอบอย่างนี้มันก็ดูเท่ๆดูสูงส่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงไม่รู้แต่แบบสุดท้ายทำหนังมันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไปขนาดนั้นหรอกก็ไม่กล้าคาดหวังหรอกเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราสนใจอ่ะเราเป็นทาสของความสงสัยในตัวเราเองอ่ะว่าแบบ ไอ้เหี้ยกูต้องทำว่ามันมันคันมากเลยว่ะเรื่องนี้มันอยากทำอ่ะแล้วเราก็ทำมันออกไปแล้วกันแล้วเราก็ได้แค่คาดหวังหรือเดาๆว่าเออมันก็คงจะสื่อสารและ work กับคนที่ได้ดูจากประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยมันมันก็ทำได้แค่นั้นนะ แล้วถ้าไม่ทำมันก็จะคันอยู่อย่างนั้นนะมันก็ อึดอัด ก็ต้องหาทางระบายมันออกไป
มันได้ยิ่งใหญ่อยากผมอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไรเงี้ย
ไม่มีประโยชน์ในการไปคาดหวังสิ่งเหล่านั้นสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองจะพูดอย่างนี้จะดูไปดูถูกคนอื่นที่เขามีอุดมการณ์ คือมันเป็นเรื่องน่ายกย่องนะฮะออกตัวก่อนว่ามันเป็นเรื่องน่ายกย่องที่คนมีอุดมการณ์ในการคิดว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวเราเองเราอาจจะรู้สึกว่าเราด้อยพลังในการทำสิ่งนั้นมันเราไม่กล้าคาดหวังหรือยกตัวเองหรอกว่าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ใครได้อะแค่เราเปลี่ยนใจตัวเองเรายังบางทียังเปลี่ยนไม่ได้เลย มันก็ทำได้แค่แบบทำงานเราให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าหนังมันจะไปทำอะไรของมันได้เองอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย